เออ อู้ ว้าวฝีมือคือกันแต่กู วันนี้อยู่กับผมช่องยาย Channel มื้อนี้ก็สิพามาใส่กุ้งครับ หาแนวกินก่อนเบิ่งนี่ครับ เป็นมุ้งครับ เป็นคือมุ้งเด็กน้อยนี่ นี่จังซี่ นี่เฮาก็แล้วเราก็เอาเหยื่อใส่ข้างในนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมสิเอาเหยื่อใส่ก่อน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละครับ มันก็สิแลงแล้ว ก็ต้องรีบ นี่ครับ แกะจั่งซี้ก่อน แกะนี่ มันสิมีรู จั่งซี้ปั๊บ เราก็เอาเหยื่อใส่ โอ้ นี่ครับเบิ่งเหยื่อ เป็นหัวอาหารกบครับ แล้วเราก็มัด ปั๊บ ปั๊บ อืม ปั๊บ นี่เหยื่อมันก็อยู่ข้างใน ปั๊บ เอา อี อิหยังวะ
ห่างแล้ว
นี่เหยื่อก็อยู่ข้างในนี่ครับ เพราะฉะนั้นเราไปฮอดสาเราก็โยนถิ่มลงเลยปั๊บ ส่ำนี้ก็แล้ว แล้วเรามื้อเช้าเราก็ค่อยมาเอามาครับเราก็สิไปใส่ก่อนครับ เนี่ยใส่ห้าหลังกัน พอบ่บ่พอเดี๋ยวกุ้งเขาเบิด เดี๋ยวสูญพันธุ์ไปครับ ไป โอเคครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ผมก็ฮอดหม้องใส่แล้วครับ นี่ ผมก็สิใส่เรียงเรียงกันจั่งซี้ไปเลยล่ะครับ ก็สิใส่ถิ่มไว้อะมื้ออื่นก็ได้สิมาสิมาเบิ่งก็ นี่ครับ ผมก็บอกแล้วเนาะว่าใส่จั่งใดครับ ก็ระยะหนึ่งแหละครับ ก็ใส่ห่างห่างกันจัก ร้อยเมตรล่ะครับห่างกันจักร้อยเมตร ก็ห่างกันประมาณสี่ห้า สี่ห้าเมตร สองสามเมตรประมาณนี้ล่ะครับ จำเขาเขาเว้าบอกมา เราก็สิมาใส่กันเลยเนาะครับนี่ ก็ไปเบิ่งเลยครับ ไปกันครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมก็สิใส่ในนี้เนาะครับ นี่เอาเป็นอันนี้หลักที่เขาปักไว้ครับ ผมก็สิกาง
เอ้ยยังตอดวะ
ผมก็เฮ้ย มันคือกางออกบ่ได้วะ โอเคครับ ผมก็สิกางออกจั่งซี้
คือมุงเนาะ
ครับ เออคือหมูเนาะครับ นี่ผมก็เดี๋ยววางไว้เลยครับ นี่ นี่ นี่ก็เป็นหลักครับ ถ้าบ่ใส่หลักไว้มันก็สิ พอมันถือปลาใหญ่มันก็สิเอาไปนะครับ ผมต้องใส่หลักไว้นำจั่งซี้แหมครับ ใส่หลังต่อไปเลยครับ อืม ถ่ายปลาโอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สิได้กลับเรือนครับ มื้อเช้าสิมายามเบิ่งว่ามันสิมีจั่งใดครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ไปกันครับ มื้อเช้ามาเบิ่งกัน โอเคพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็มาแล้วเนาะ มาเบิ่งกระบอกอิหยังเขาเอิ้นว่าหยัง ที่ใส่ดักกุ้งครับ บ่แม่นมันเต็มแล้วบ่สายปานนี้ บ่แม่นมันเต็มเบิดแล้วบ่ ครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ หลังแรกครับพ่อแม่พี่น้อง แม่นมันเต็มเบิดแล้วบ่ เออ อู้ ว้าว ฝีมือคือกันเด้อกู เบิ่ง เออ พ่อแม่พี่น้อง ฝีมือคือกันนี่วะ เฮ้ย เบิ่ง หมานหมานหมาน โอ้ พอได้ พอได้ปิ้งตำป่นอยู่ครับ อุ้ย เบิ่ง กุ้งเบิดเลยเดะนี่ครับ นี่ครับ วางไว้ก่อน เอ้ย หมานเหมือนกันนี่ บ่แม่นมันเต็มแล้วติตัวนี้ สิมา อ้าว <laughs> อ้าว สิเอาติสิเอาติ สิเอาติ นึกว่าแต่สิบ่ได้ เออ ได้ป่นหนึ่งอยู่เด้อ ได้ป่นหนึ่ง ก้อยเด้ครับ โอ้ <laughs> อ้าว เบิ่ง ได้อีกสองหลังครับ ตัวนี้หลังที่สี่ อุ๊ย อุ้ย ขาด เฮ้ย นี่นะปลาใหญ่มันบ่ดึงไปเนาะ เฮ้ย แจ๋ว เหยื่อเบิดก่อนบ่ โอเคพ่อแม่พี่น้อง หลังสุดท้ายครับ พอได้ปิ้งตำป่นอยู่ หือ ปิ้งตำป่น พอได้ก้อยครับ เบิ่งนี่ เอ้ย กุ้งหมดเลยแหละนี่ครับ หมานเนาะ ครับผมก็ได้แล้วครับ หมานเนาะ ครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ ก็สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้ก็มาหากินครับมันหมาน ไปแล้วครับ